ขอเจริญพรญาติโยม ที่ได้มาเยี่ยมชมวัดราชบพิตร วัดราชบพิตรนั้นเป็นวัดที่สร้างขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ 5 หลังจากทรงครองราชย์ได้1 ปี พระองค์ทรงครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2411 พอในปี 2412 พระองค์ก็สร้างวัดนี้ตาม อย่างเช่นโบราณราชประเพณีที่เมื่อครองราชย์ก็ สร้างวัดประจำรัชกาล แต่วัดนี้ยังถือเป็นวัดประจำถึง2รัชกาลคือรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 วัดนี้ เดิมพื้นที่บริเวณนี้เป็นวังเก่า กับเป็นที่ของข้าราชการและราษฎร รัชกาลที่ 5 ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาซื้อที่ดินนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้น 2,806 บาท 37 สตางค์ ในการ สร้างวัดราชบพิตรแห่งนี้ วัดราชบพิตร ความหมายก็คือเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์สร้าง และสร้อยนามว่าสถิตมหาสีมารามคือเป็นที่ตั้งแห่งสีมาใหญ่ โดยปกติแล้วเราจะเห็นว่าสีมานั้นจะล้อมรอบอยู่เฉพาะ ตามโบสถ์หรืออุโบสถพระอุโบสถแต่วัดนี้ สีมานั้นล้อมรอบวัดเพราะฉะนั้นการทำสังฆกรรมจะทำณจุดใดภายในเขต สีมา ย่อมทำได้ โดยเฉพาะวัดนี้ เป็นวัดที่เป็นมหาสีมามีไม่กี่วัดอาทิเช่นวัด ราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นวัดที่รัชกาลที่ 4 สร้าง และของมหานิกายอีกหนึ่งวัดในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่สร้างคืออยู่ทางฝั่ง ธนบุรี คือวัดโพนิมิตรสถิตมหาสีมารามเหมือนกัน อาตมาภาพในนามของพระสงฆ์วัดราชบพิตรก็ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมวัดตามวันเวลาดังกล่าวเช่นถ้าเกิดจะมา ชื่นชมในพระอุโบสถนั้นทางวัดก็จะเปิดในเวลาทำวัดเช้า 9 นาฬิกา และในเวลาทำวัดเย็นเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีส่วนในวันพระ หรือวันนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดแต่เช้าจรดเย็นจรดค่ำตาม การตามสมัย ก็ขอเชิญท่านทั้งหลายได้มาเยี่ยมชม ทั้งในส่วนเขตพุทธาวาสสังฆาวาสและสุสานหลวงเพื่อศึกษาหาความรู้และชื่นชมศิลปะสถาปัตยกรรมงานช่างฝีมือที่ อดีตบรรพชนได้สร้างเอาไว้ และขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร